เอฟ ซี ด้วยแต่เป็น เอฟ ซี พวกแม่ๆจะไปทุกงานในจังหวัดชุมพร ทั้งพระธาตุสวี ศาลหลักเมืองงานที่ดิฉันได้ชมด้วยตัวเองที่วัดทุ่งหงส์ ลงทะเบียนได้เรื่อยๆนะคะ พร้อมนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะมีการลงทะเบียนได้เรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะรับแว่นตารับของที่ข้างตรงนะคะ โดยประสบการณ์นะคะในวันนี้ค่ะ สำหรับท่านผู้มีเกียรติที่ลงทะเบียนแล้วนะคะก็ตรวจนะคะงานผู้สูงอายุสุขภาพดีนะคะ ประธานนะคะกล่าวเปิดนะคะก็จะเป็นการแสดงชุดบาสโลบบ้านดอนไทรงามนะคะก็ให้ท่านนะคะเตรียมความพร้อมได้เลยนะคะ ขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะสุรพงษ์ประสานุชนะคะและทีมงานเทศบาลตำบล บางหมากนะคะ ค่ะท่านผู้บริหารนะคะท่านสมาชิกสภานะคะที่ ด้านหลังท่านนายกนครอุสิตเลยนะคะ ค่ะเรียนเชิญสมาชิกนะคะชมรมคณะกรรมการชมรมผู้สูง คณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการผู้สูงชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบางหมากทุกท่านเลยค่ะ
ไม่ ตายลงมัน นพรอุสิ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ผมพันโทจิตินาคเพ่งพิษ ประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลบางหมาก รู้สึกเป็นเกียรติ อย่างยิ่งที่ท่านนพรอุสิ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการผู้สูงอายุ สุขภาพดีมีสุขครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดความร่วมแรงร่วมครับ
ท่าน พันโท จิตตินาคพิพิธ ประธานชมรมผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลบางหมาก ท่าน นายกสุรพงษ์ประสานวุฒินายกเทศมนตรี ตำบลบางหมากท่านเพื่อนสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขตอำเภอเมืองท่านอภิชัยอินทนาคม ท่านคณะผู้บริหาร ท่านประธานสภาเทศบาลตำบลบางหมาก ท่านเพื่อนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางหมาก ท่านคณะผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตร พี่น้องอสม และในส่วนท่านผอรพสต โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลของตำบลบางหมาก ท่านคณะวิทยากร และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ในพิธีเปิดโครงการผู้สูงอายุสุขภาพดีชีวีมีสุข ครั้งที่หนึ่งประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในวันนี้ ซึ่งจากคำกล่าวรายงานของท่านประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลบางหมาก นะครับก็ทำให้พวกเราได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ ในการจัดงานในครั้งนี้ถือว่าพวกเราทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของสังคม ที่มีคุณค่า เป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากทุกท่านแม้ว่า ของตำบลบางหมากได้ถ่ายโอนภารกิจ มาอยู่ในการดูแลของท้องถิ่น ก็คือองค์การบริหารส่วนนะครับมาให้กับพวกเราได้รับประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะรอบนี้ก็ได้งบประมาณส่วนหนึ่งจากสปสช นะครับมาร่วมบูรณาการกับอยู่ของพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดี นะครับก็โดยเฉพาะในพื้นที่ตรงนี้ มีท่านนายกยังมีงบประมาณจากสัดส่วนของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็คือท่านสสวิชัยสุขสว่างนะครับที่ได้ลงมาพื้นที่ประธานชมรมผู้สูงอายุได้จัดงานนะครับร่วมกับทางเทศบาลตำบลบางหมากและก็ในส่วนของสปสช ที่ให้ประมาณส่วนหนึ่งมาจัดงานในครั้งนี้ก็ถือว่าพวกเราได้ผลประโยชน์สูงสุดกัน ให้การจัดงานในครั้งนี้
ค่ะ
คุณโอเคผมไม่โอเค
สูงอายุสุขภาพค่ะเดี๋ยวเราจะ
สุขซอยดอกนั้นได้ใจเลยเป็นผู้รับ ผู้ตาตากับมือยาวเป็นถิ่นราวทุกปลายทาง น้องเอ๋ยน้องนั้นเกิดมา